หลวงพ่อกัน
อือฮึ
เนื้อกะไหล่ทอง สองสี่หกเจ็ด
สองสี่หกเจ็ด
พิมพ์ขอเบ็ด นะจะให้เห็นข้างหลังนะครับ พิมพ์ขอเบ็ดนะครับยันชัดเจนตำหนิ มีทุกจุด นะครับ เห็นกันชัดๆเลยนะครับวันนี้ผม นอนิรันดร์ไลฟ์สด ถ่ายเป็นคลิป วิดีโอให้ชมกัน หลวงพ่อกัน องค์ที่สอง หลวงปู่เอี่ยม วัดหนัง นะครับ อันนี้กี่จุดอะ สามจุดหรือสี่จุดนะครับ ยันหลังยัน อันนี้ยันห้า นะครับยันห้า นะครับหลวงปู่เอี่ยม วัดหนังทองคำนะครับ อีกองค์ หลวงปู่เอี่ยม กะไหล่ทอง นะครับอันนี้สี่จุดหรือสามจุด โอ้ผมมองไม่เห็น ดูเอานะครับกล้องผมใช้กล้องมือถือธรรมดาถ่าย อาจจะไม่ชัดเจนนัก อันนี้ยันสี่ นะครับผมก็ ไม่ค่อยชำนาญนะ ยันสี่นะครับ หลวงปู่เอี่ยม กะไหล่ทองปี สองสี่หกเจ็ด อีกองค์เป็น พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง นะครับปิดตานะครับด้านหน้าด้านหลัง เห็นมีสายสิญจน์นะครับมัดด้วยนะครับด้านใต้ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่เป็นสายหลวงปู่เอี่ยมสะพานสูงก็ นะ ดูได้นะครับ อยากชม นะครับ อยากเช่าบูชาก็ นอนะครับศูนย์ แปด หก สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก หก หนึ่ง ครับตามนี้นะครับ